แพ็คของนะคะ ตัวนี้นะคะที่แนนแพ็คอยู่นะคะ เป็นจิงจูฉ่ายนะคะ จิงจูฉ่ายที่แนนจะแพ็คแนนจะต้องถอดออกจากถุงดำนะคะ ตัวนี้ค่ะ นี่ ทุกครั้งที่แนนจะแพ็คนะคะ แนนต้องถอดออกจากถุงดำค่ะ แล้วก็เอาดินออกนะคะ ให้เหลือแค่ตุ้มของเขานะคะ ในหนึ่งถุงหนึ่งตุ้มก็จะมีต้นประมาณนี้นะคะ ทุกต้นอาจจะไม่ได้เท่ากันนะคะ ก็คละกันไปค่ะ แนนขายถุงละ 50 บาทนะคะสำหรับใครที่สนใจ ตอนนี้เหลือไม่เยอะนะคะ เพราะว่าแนนเอามาจากต่างจังหวัดนะคะ แนนปลูกไว้ที่ต่างจังหวัดค่ะ ช่วงโควิดนี้แนนกลับไปรับไม่ได้นะคะ ดังนั้นที่สวนนี่จะหมดแล้วค่ะ วันนี้มาทำให้เพื่อนๆดูสำหรับหลายคนที่สงสัยนะคะ ว่าเวลาที่แนนส่งจิงจูฉ่ายแนนทำยังไงนะคะ คือแนนจะถอดถุงดำแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาไปเฉพาะตุ้มนะคะ ไม่งั้น